Let's go.
เย่ นะครับก็
เห็นน้ำตกแล้ว
เห็นน้ำ ใช่
น้ำพุนะครับ นี่
ไป
วังเจ้าคุณ
วังเจ้าคุณ ตอนนี้เราก็ถึงวังเจ้าคุณแล้วนะครับ เอาควิดโยงเอาควิดโยงเอา
เป็นสลับพัด
น้องๆมาก็มาเล่นน้ำกินน้ำโค้กในน้ำเลยโอ้ร้อยอย่างแรง มาเที่ยวนะครับชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับต้องมานะครับ
เอาหมุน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  เออเอา ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยยกเอาโอเคไปเรื่อยเรื่อย อีกอีกอีกโอเควางเลย thank you.
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการท่องเที่ยวและผจญภัยทุกคนนะครับวันนี้จะชวนไปเที่ยวแคมปิ้งนะครับวังเจ้าคุณซึ่งอยู่ในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาบ้านเรานี่เองใกล้บ้านผมนะครับวันนี้ก็มีโอกาสพาลูกๆหลานๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Let's go.
เย่
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางออกจากบ้านไปแล้วนะครับซึ่งเราจะไปกันฝั่งโน้นนะครับโน่นก็คือภูเขาแก้วนะครับ ก็มีน้ำตกตนปลิวนะครับก่อนถึงน้ำตกตนปลิวก็จะมี วังเจ้าคุณนะครับเราติดต่อ เจ้าของไว้แล้วนะครับ
นะครับก็
เห็นน้ำตกแล้ว
เห็นน้ำ ใช่ ก็ตอนนี้เรากำลังไปต่อหน้าเพื่อไปหาลุงแดงเนาะ
นู่น ใช่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นู่นอยู่โอ
ตรงนี้ก็มีซอย
เค
ไปเก็บทุเรียนเหมือนกันนะครับตรงนี้ ทางนี้ก็มีซอยเก็บทุเรียน ทางนี้
โอเค
ครับผม
น้ำพุนะครับ นี่
น้ำพุหรือว่าน้ำตกกันได้เนี่ยทุกคน
น้ำพุ น้ำพุ ตอนนี้เรา
เจ้าคุณนะครับอีก
โนวัน
100 เมตร100 เมตรวังเจ้าคุณ เรามาที่วังเจ้าคุณนะครับ
อุ้ยนั่นไงเต็น
นู่นเห็นป้ายแล้วด้านหน้านู่นวังเจ้าคุณ
ตรงนี้ก็มีอันนี้คือที่เก็บลูกทุเรียนนะครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับก่อนถึงน้ำตกนะครับอย่าลืมเลี้ยวขวามันจะมีสะพานเล็กอยู่
ไปครับ
แล้วก็เราเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนั่นป้าย
เลี้ยวเลย วังเจ้าคุณ
วังเจ้าคุณนะครับพักผ่อนแคมปิ้งเช้าไปเย็นกลับก็ได้หรือจะมานอนก็ได้
นอนเลย
นอนเลยครับ ก็คราวนี้ก็มาเล่นน้ำตกมาพักผ่อนเนาะช่วงนี้ก็ประเทศไทยร้อนไง ต้องมาแคมปิ้ง
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวเราลงกันเลยนะ
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงยังวังเจ้าคุณแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบ
Let's go.
พี่แดงนะครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยเล่นน้ำชมบรรยากาศสวยๆกันเลยนะครับ
ลง ลงก่อน
ได้สลับพัด
โอ้น้ำใสมากรอบนี้ฝนไม่ตก โอ้มีก้อนหินสบายมากนะครับ
ทำไมนั้น ใส่น้ำไม่น้ำโคกบ้านเราเลยน้ำคลองเลยนะ
ก็น้ำคลองบ้านเรา
ตอนนี้คือ
นี่นะครับท่ามกลางบรรยากาศภูเขา
น้ำทอดไหม
ริมคลองนะครับบรรยากาศดีมากๆ
ต้อง ข้ามไปฟังอยู่
นะครับก็ลำธารสายนี้นะครับหรือลำคลองนี้นะครับก็มาจากน้ำตกตนปลิวนะครับก็ห่าง จากน้ำตกก็ไม่ไกลนะครับประมาณ200 เมตรได้นะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปเล่นน้ำตกนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่อยากเข้าไปบริเวณน้ำตกก็สามารถมาเล่น บริเวณ คลองตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับน้ำใสมาก นี่น้องก็มาเล่นตอนนี้ก็หนาวหนาวกันแล้วจะเล่นกันอีกไหม
ไม่
นะครับ มีทั้งที่บริเวณน้ำลึกและก็น้ำตื้น นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีขั้น เป็นเขื่อนเล็กๆเอาไว้เผื่อว่า ผู้ใหญ่นะครับที่ชอบเล่นน้ำลึกๆหน่อยนะครับก็สามารถเล่นได้แล้วก็เด็กเนี่ยโอเคเลยนะครับเด็กชอบมากเล่นนะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากว่ามีก้อนหินใหญ่ๆต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ มาเที่ยวนะครับชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับต้องมานะครับ วังเจ้าคุณนะครับน้ำใสสะอาดนะครับ ก็บริเวณนี้นะครับก็เป็นจุดกางเต็นท์ ก็สามารถมาชมบรรยากาศที่นี่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมานอนพักค้างแรม หรือว่ามากางเต็นท์ก็มีบริการนะครับมาเล่นน้ำไปเช้าเย็นกลับก็ได้ นี่นะครับบรรยากาศท่ามกลางป่าเขานะครับ เส้นทางก็มาง่ายนะครับมาง่ายก็มาจาก ปากทางบ้านกองต่อแล้วก็มาก่อนถึงน้ำตกตนปลิว นะครับมันก็จะมีป้ายบอก ก็เข้ามาที่จอดรถ กับที่แคมปิ้งก็อยู่ใกล้กันนะครับ น้ำเย็นสบายมาก น้องๆมาก็มาเล่นน้ำที่เขื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถกางเต็นท์บริเวณตรงนี้นะครับ จะมาเป็นครอบครัว หรือมาเดี่ยวก็ได้นะครับ ก็มีบริการน้ำดื่มมีกาแฟอะไร หรือจะมาทำกับข้าวเองนะครับ เขาก็มี สถานที่ที่ให้ ก่อไฟหุงต้มอาหาร ด้านบนก็จะมี พืชผักสวนครัวที่เราสามารถนำมาปรุงอาหารได้นะครับ แล้วก็มีบอนสีไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามอยู่ในสวนด้วยนะครับ นี่นะครับ กินน้ำโค้กในน้ำเลย โอ้ร้อยอย่างแรง
เอ้ย เอ้าเดี๋ยวหมุนหมุนเอ้ามานี่มานี่เอ้าหมุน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  เอ้า ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อยยกขึ้นเอ้าโอเคไปเรื่อยเรื่อยไปอีกไปอีกไปอีก โอเควางเลย thank you.
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาทริปสั้นๆนะครับพาเด็กมาเล่นน้ำและชมบรรยากาศนะครับที่วังเจ้าคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่รถกลับกันแล้วนู่นเย็นกันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง t&D ฟาร์ม ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
น้องเขาทำให้ไปเลย